มิติใหม่ของการรับชมและฟังข้อมูลข่าวสารและนโยบายรัฐบาล รายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์เจาะลึกข้อมูลข่าวสารทันเหตุการณ์ทั่วประเทศรับฟังได้ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทุกภูมิภาคและอีกหนึ่งช่องทางที่ทันสมัย Facebook Live เพียงพิมพ์คำว่าสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์สะดวกรวดเร็วฉับไวไปได้ทุกที่โดยผ่านเครือข่ายวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ทุกเขต แปดสิบสี่ สถานี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ความถี่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นเขตสองอุบลราชธานีเขตสามเชียงใหม่เขตสี่พิษณุโลกเขตห้าสุราษฎร์ธานีเขตหกสงขลาเขตเจ็ดจันทบุรีเขตแปดกาญจนบุรีและสวทส่วนกลางกรุงเทพมหานครสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ทุกวันเวลาดีสี่โมงเย็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ชมทาง Facebook Live นะคะสี่แยกกรมประชาสัมพันธ์ภาคตะวันออกนะคะวันนี้พบกับดิฉันอุไรพรฤทธิบุญนะคะสวทสระแก้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการเชื่อมโยงสัญญาณและผู้ดำเนินรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ และวันนี้นะคะอย่างที่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ทราบเป็นดีอยู่แล้วที่ติดตามรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ภาคตะวันออกนะคะเราทั้งห้าสถานีก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะในพื้นที่ภาคตะวันออกของเราเพื่อที่จะได้นำข่าวสารต่างๆมาให้ทั้งคุณผู้ฟังที่รับฟังทั้งทางสวทสระแก้วนะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะสวทชลบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สวทระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สวทตราด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สวทจันทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และสวสจันทบุรีในระบบ เอ เอ็ม เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะคะนอกจากนี้ ทุกท่านก็ยังสามารถที่จะรับชมนะคะ อันเห็นภาพสดๆนะคะได้ทาง Facebook Live นะคะสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์และที่ Facebook ของสวทสระแก้วนะคะและอย่าลืมร่วมสนุกกับเรานะคะโดยการกดไลค์กดแชร์ลุ้นรับของรางวัลนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวจากทาง Nakhonnayok นะคะเป็นข่าวจากทางศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนของจังหวัด Nakhonnayok กันบ้างนะคะซึ่ง เมื่อช่วงเช้านะคะตอน เก้าโมงครึ่งนะคะดร.ประดิษฐ์ ยมานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonnayok ก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ในการประชุมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัด Nakhonnayok โดยที่จังหวัด Nakhonnayok นี้นะคะเขาก็จะมีการประชุมสรุปผลการดำเนินงานเป็นรายวันนะคะเพื่อมีการปรับแผนการดำเนินงานกันเป็นรายวันกันไปเลยนะคะในช่วงเจ็ดวันอันตรายนี้ ดรประดิษฐ์ยมานันท์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกก็ได้เปิดเผยว่าจังหวัดนครนายกตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วสองรายนะคะซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากการเมาสุราแล้วขับรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์หนึ่งรายและอีกรายหนึ่งก็คือการขับรถเร็วและไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะส่วนผลการจับกุมนั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งด่านกวดขันกันอย่างเข้มงวดตรวจจับเกือบ สองพัน ครั้งนะคะผลปรากฏว่า พบไม่มีใบขับขี่นั้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเด็กที่มา วัยรุ่นเยาวชนนะคะที่มาเที่ยวนครนายกที่ไม่พกใบขับขี่กันรองลงมาก็ไม่สวมหมวกกันน็อกก็ถูกจับดำเนินคดีเสียค่าปรับกันนะคะจึงอยากจะฝากแจ้งเตือนมายัง น้องๆเยาวชนวัยรุ่นนะคะที่จะไปเที่ยวนครนายกเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะก็มีน้ำตกนะคะว่าทางนครนายกนั้นตำรวจเขาก็กวดขันเอาจริงเอาจังตรวจจริงแล้วก็จับจริงด้วยอย่าลืมพกใบขับขี่นะคะกันไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือต้องสวมหมวกกันน็อกกันด้วยและในส่วนของวันพรุ่งนี้นะคะที่ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกนะคะฝากแจ้งข่าวมาว่าพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีที่วัดวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกก็จะมีพิธีเททองหล่อพระพุทธนายกจำลองเพื่อให้ชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกันทำบุญนะคะยิ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ท่านใดที่เดินสายทำบุญนะคะก็อยู่ใกล้ก็สามารถที่จะไปร่วมทำบุญกันได้นะคะที่ วัดวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ นี่ก็เป็นข่าวจากทางจังหวัดนครนายกนะคะสถานการณ์นี่ฟังมาหลายจังหวัดแล้วนะคะคุณผู้ฟังเกิดเหตุจากเมาแล้วขับนะคะแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกขับรถเร็วนะคะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เอ่อเจ็บป่วยแล้วก็สูญเสียชีวิตกันด้วยเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังกันมากด้วยมากขึ้นไปอีกนะคะมาต่อกันที่ข่าวจากทาง